กลับมาติดตามต่อนะครับกับสดสยองและว่า Live Shock ของเรานะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมาถึงช่วงนี้นะครับเราอยู่กับนักร้องรับเชิญของเราอย่างที่เกริ่นบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าเป็นตัวแทนจากวงโซคูลทั้งสองคนก็คือน้องโจ๊กแล้วก็น้องก๊อฟอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับทั้งคู่
สวัสดีครับ
สวัสดี
เลย
สวัสดีครับโจสวัสดีครับก๊อฟ
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับมีโอกาสได้ไปร่วมเดินสายกับเรา
ไปโกยกันมาแล้ว
ที่บ้านร้างโบราณ
ครับ
ที่จังหวัดสมุท
สงคราม
รสงคราม
ครับ
นะครับซึ่งก็ตื่นเต้นกันไปซึ่งคุณผู้ชมที่ติดตามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคงเห็นภาพการเดินสายไปแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีมาให้ชมอีกตอนหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งเขาเหล่านี้เนี่ยก็ไปร่วมกิจกรรมกับเราด้วยแล้วก็จากที่ไม่เชื่อนี่เห็นบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเชื่อเลยว่าวิญญาณมีจริง
ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปว่าถึงตรงนั้นเนี่ยมาว่าถึงตรงนี้ก่อนนะครับส่วนตัวโจ๊กกับก๊อฟเนี่ยเอาความรู้สึกก่อนนะเรื่องผีเรื่องสางเรื่องวิญญาณเนี่ยเชื่อมากน้อยขนาดไหน
ครับ
มันเป็นยังไงอะพี่แบบ 90% เงี้ยแต่มันยังมีอีก10ที่แบบ มันต้อง จะอะไรเงี้ยนะครับคือเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยเคยเจอบ่อยแล้วพอโตขึ้นมาเนี่ยมันห่างเรื่องพวกนี้ไปเราก็เลยเกิดการลืมหรือลังเลมาใหม่
อืม อืม ครับ
ก็เลยมาเตือนความจำกันนิดนึง
อืม
นะครับ
90% นี่ไม่ถือว่าน้อยนะฮะถือว่าเกือบเต็มร้อยแสดงว่ามีความเชื่อเยอะมาก
ครับ อืม
เออ
แล้วก็อารมณ์ไหนฮะทำไมถึงแบบว่าอยากจะแบบว่าลองไปเดินสายลองไปสัมผัสบรรยากาศที่มันน่ากลัวกับพวกเราทีมงาน
เราเห็นเหมือนง่ายไงฮะ
อืม
เราแค่เป็นคนที่นั่งดูอยู่ทีวีที่บ้าน
ครับ
ก็ตอนมีรายการติดต่อมาผมก็บอกเฮ้ยพี่ต้องลองของนะ
อืม
เขาก็เลยจัดให้อย่างดีเลย
เออ
<laughs> ก็พอถึงเวลาไปยืนตรงนั้นจริงๆเนี่ย
เออ
มาทำอะไรเนี่ย
ครับ
<laughs> ไม่
คือฉุกคิดขึ้นมาเลยฮะว่า
ขามันไม่อยาก
มาทำอะไร
เออ
ก้าวเข้าไป
ถ้าไม่นับเหตุการณ์ที่ไปร่วมเดินสายกับเรานะครับในส่วนของโจ๊กกับก๊อฟเนี่ยนะครับนี่เป็นนักร้องนำทั้งคู่เลยนะของวงโซคูลเนี่ยนะครับมีไหมฮะประสบการณ์ส่วนตัวที่เวลาไปเล่นตามคอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดต่างๆหรือว่าเวลาที่อยู่ตามที่ไหนก็ตามแต่เคยมีไหมที่เจอเรื่องแบบนี้
ครับ
คือตอนเหมือนที่ผมกล่าวไว้ก็คือตอนโตมาเนี่ยห่าง คืออย่างเป็นทัวร์คอนเสิร์ตคนอื่นเขาเจอกันผมจะไม่เจอผมจะเจอตอนเด็กๆก็เหมือนกับแบบว่า
อืม
คลื่นเรามันไม่ตรงไปแล้ว
ครับ
ในความเชื่อของผมนะครับพอเราเริ่มมีความกล้ามีความอะไรนี้มันเหมือนแบบ
อืม
มันไม่เจออีกเลย
อืม
แล้วก็ มาจูนขึ้นใหม่ที่รายการนี้
ครับ
อืมตรงไหมครับ
อืม
ครับผมตรงแล้วฮะ
ตรงเลยใช่ไหม
ตรงแล้วครับ
<laughs>
เออทีนี้ประสบการณ์ที่บอกว่าเจอมาตอนเด็กเป็นยังไงฮะ
ตอนเด็กๆเนี่ย อันนี้ยังไม่ใช่เรื่องเล่าใช่ไหมฮะอันนี้คือแบบตอนเด็กๆใช่ไหม
น่ะ เรื่องที่เราเคยเจอมา
อืมอ๋อที่เคยเจอมา
ตอนเด็กๆเขาเรียกว่าผีหางตานั่นก็คือแบบว่ามีความเชื่อว่าเวลาหันไปแล้วแบบอะไรปุ๊บๆเงี้ย
อืม ครับ
อืม
คือผมเนี่ยนะเห็นแบบทั้งเหมือนเป็นเปรตแบบตัวยาวๆเดินแต่แค่ครึ่งวินาทีปั๊บ
อืม
เห็นเยอะมาก ผู้ใหญ่เขาก็ปลูกฝังว่ามันคือเขาเรียกว่าตาฝาด
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเจอก็ไม่กลัวมองว่าตาฝาด พอเลยวัยเด็กมันเนี่ยไออาการตาฝาดนี่ไม่เกิดขึ้นอีกเลย
อืม
เราก็เลยย้อนขึ้นไปดูว่ามันคงไม่ฝาดแล้วล่ะ
อืม
ไอ้ที่เคยเห็นมาเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นน่ะเห็น
ครับ
นะครับก็เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นตาฝาดจริงๆเนี่ยไอ้ที่เราเจอเป็นประจำเนี่ยทุกวันนี้น่าจะยังมีเห็นอยู่
อืม อืมอ๋อตัวโจ๊กก็เลยคิดว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าผีหางตา
ครับ
คือเป็นการเห็นแบบแวบๆผ่าน
ก็คือผู้ใหญ่ก็แบบไม่เขาก็ต้องพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว
ๆอ่า
ตาฝาด
ครับ
ครับก็เชื่อผู้ใหญ่แล้วก็พอวันหนึ่งมาวิเคราะห์ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็
อืม
น่าจะไม่ใช่
อืมส่วนคอปอะครับเป็นไงบ้าง
ครับก็มีประสบการณ์ในเรื่องของวิญญาณนะน้อยมากนะครับ คือในชีวิตเนี่ยมีอยู่ครั้งเดียวนะครับ ตอนนั้นก็เป็นช่วงเด็กๆเหมือนพี่โจ๊ก นะครับเป็นอาการของผีเข้านะครับ
อืม
ตอนนั้นอายุประมาณ7 ขวบอยู่ป.2 นะฮะก็ เล่นซนมากๆเลยซน ก็ไปเล่นลูดราวบันไดของบ้านยายบ้านยายเป็นบ้านไม้เก่ามาก สร้างมาเป็นหลายร้อยปีแต่ว่าเขาเป็นแบบเปิดให้เช่า
อืม
นะครับแล้วก็ ไปลูดราวบันไดแล้วตรงตีนราวบันไดเนี่ยจะเป็นศาลพระภูมิของอีกบ้านหนึ่งบ้านข้างๆนะฮะ ก็ไปเล่นสน เล่นทั้งวันนะครับเล่นแล้วก็ ตอนกลางคืน ก็ญาติก็นัดเรียกมากินข้าวกันผมก็ไปกินกับข้าวแล้วก็เผ็ดมากกินน้ำไป1
อืม
ขวดเต็มๆเลยนะครับแล้วก็นอนพอนอนปุ๊บน้าเนี่ย
ครับ อืม
<laughs> ก็กลัวว่าผมจะแบบฉี่แล้วที่นอนเพราะกินน้ำไปเยอะมาก
อืมฮึ
ก็เลยปลุกให้ไปฉี่ทีนี้ ปลุกปุ๊บผมก็ตื่นนี่แหละรู้สึกตัวว่าตื่นปุ๊บ รู้สึกร่างกายแปลกๆไปรู้สึกว่า ร่างกายเราควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
แล้วเห็นแต่ภาพเห็นแต่แบบเห็นเหมือนไม่ใช่ตาเราเห็นเป็นแบบ
ครับ
เหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรเฟรมอะไรมาเห็นอยู่แค่นี้แล้วที่เหลือตรงนี้ดำๆหมดเลยนะเราเห็นอย่างเงี้ยครับเห็นหน้าของน้าที่มาปลุกเราแต่หน้าของน้าเริ่มเปลี่ยนไปไม่ได้ยินเสียงเห็นแต่ภาพนะครับแล้วก็
อืม อื ม
รู้สึกเอ้ยอะไรมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็รู้สึกเหมือนปากเราขยับ ในใจก็กลัวปากเราเป็นอะไรขยับเองวะอะไรอย่างงี้
อืม ครับ
แล้วน้าก็หน้าเสียเริ่มร้องไห้แต่ไม่ได้ยินเสียงนะครับไม่ได้ยินเสียงอะไร น้าก็ร้องรู้สึกว่าน้าก็ร้องเรียกตะโกนดึงกอดตัวผมไว้แต่ว่า
อืม
ตอนนั้นผมอายุ7 ขวบตัวเล็กมากเลยแต่น้าเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับน้าเนี่ยกอดผมไว้หลังแต่ว่าตัวผมก็เดินต่อไปข้างหน้าได้เองโดยที่ผมไม่ได้ควบคุมตัวเองนะ
ครับ อืม
รู้สึกเหมือนน้าล้างไม่อยู่เดินไปเรื่อยๆเดินจะออกจากบ้านไป แล้วทีนี้ญาติทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ออกมาดูกันหมดเลยเต็มหน้าบ้าน
อืม
ร้องไห้ น้าที่ล้างผมเนี่ยก็ร้องไห้ฟูมฟายมากแล้วก็ไม่รู้ผมเป็นอะไรผมก็ยังไม่รู้ตัวจนตาเหมือนตาเรียกให้ไปดึงตัวเข้าไปหานะน้าก็พยายามดึงไปหาปุ๊บตาก็
อืมอืม
ท่องอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่ได้ยินแล้วก็ตบหน้าผมหนึ่งที
อืม
แรงๆตบแต่ผมรู้สึกเจ็บเลยแต่เห็นเลยว่าตาเขาตบ ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยแล้วก็พูดได้เลยคำแรกที่พูดก็คืออะไรกันเนี่ยเป็นอะไรกันเป็นอะไรกันผมไม่รู้ตัวผมเป็นอะไรแต่ผมรู้สึกว่าคนข้างๆเป็นอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับผมไม่รู้สึกตัวแล้วก็ทุกคนก็เงียบไม่บอกไม่ได้พูดอะไรกับผมเลยแล้วก็
อืม เออ
ให้น้าอีกคนหนึ่งพาไปโรงพยาบาล
ครับ
นะครับ น้าก็แบบผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นน้าก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกันเหมือนชักเหมือนเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจเช็คทุกอย่างก็ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ครับ
ตอนเช้ารุ่งเช้าตื่นขึ้นมาก็ ตาก็บอกไม่ต้องไปโรงเรียนเดี๋ยวทำน้ำมนต์ให้อาบ
อืม
ครับ อาบ เยอะมากแล้วก็ถามยาย ยายก็บอกว่าผีเข้า
อืม
นะครับตอนนั้น ทุกคนเห็นว่าตาผมเป็นสีขาว
อืม
แล้ว เสียงที่พูดมา เป็นเสียงคนแก่
ครับ
พูดว่าปล่อยกูปล่อยกูกูจะเอามันไปอยู่กับกูปล่อยกูกูจะเอามันไปอย่ามายุ่งกับกูอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
พูดเป็นภาษาโบราณนิดนึง
อืม
นะครับก็พยายามลากน้าผมไปน้าผมซึ่งก็ตัวใหญ่เหมือนกันแต่ลังไม่อยู่ ครับ
โอ้โฮ แล้วคิดว่าวิญญาณที่มาเอาเราเหมือนกับจะเอาชีวิตเราไปเนี่ย
มาเข้าสิง
ครับ
เออ
เป็นใคร
เขาเออเป็นใครยังไง
ก็อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่บริเวณนั้นนะครับ
ครับ
เพราะเขามีเรื่องเล่าว่าบ้านที่เป็นที่อยู่ของยายในตอนนั้นเนี่ยเป็นบ้านของ มันบ้านเก่ามากนะเป็นบ้านของทาสที่เขาให้ทาสอยู่
อืม ครับ
นะครับสังเกตได้จากเสาไม้จะมี เหล็กที่เจาะทะลุแล้วก็มีห่วงสองอันอย่างนี้เป็นห่วงเหล็กหนาๆใหญ่ๆ
อืม ครับ
เขาว่าอันนี้เอาไว้ล่ามโซ่เพื่อที่จะ ล็อกขาของทาสโดยการเจาะเข้าที่เอ็นร้อยหวาย
อื ม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องเล่าของละแวกนั้นครับ
เออคล้ายๆกับบ้านเขียวที่อยุธยาอาจารย์แจ็ค
อยุธยาบ้านโบราณ
เอ อคือบ้านโบราณสมัยก่อนเขาจะมีแบบนี้จริงๆนะไอ้ที่เป็นไอ้ที่แบบว่าคอยกักขังทาส
ครับคล้ายๆกัน เรือนขังทาสอะไรพวกนี้
ครับ
มีนะ
มีฮะมี
เออ
อ๋อที่นี่คือเขาร้อยเข้าเอ็นร้อยหวายเลยฮะ
นะครับมันเรื่องเล่ามาที่ว่าเขา
อืม
เออ
จะเจาะเอ็นร้อยหวายแล้วก็เจาะทะลุเลย
ครับ
ครับ
ทีนี้อยากถามความรู้สึกของคนที่โดนผีเข้านิดนึงอยากถามว่าตอนที่โดนเข้าเนี่ยคือต้องบอกว่าเห็นทุกอย่าง
ครับ เห็นทุกอย่างครับแต่ว่า
แต่ก็ทำอะไรเราไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกเลยรู้สึกว่า
แล้วรู้ตัวเองไหมว่าตัวเองทำอะไรออกไป
ไม่รู้สึกไม่รู้เลยคือว่ารู้สึกว่าปากขยับ
ครับ
จริงๆนะรู้สึกว่าปากขยับแล้วก็ ไม่ได้ยินเสียงเราไม่ได้ยินเสียงใครไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเห็นแต่ภาพซึ่งเป็นภาพที่แบบ
อืม
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเห็นแค่นี้ครับ
อืมเหมือนกับมันล็อกเฟรมไว้แค่นี้
แล้วแบบที่เหลือดำๆหมดเลยนะแล้วก็เห็นแค่นี้เหมือนมองจาก
อะฮะ
รูอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับ
เออ